มาเบรกสุดท้ายแล้วนะคะกับการแจกรางวัลนะคะ voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะจาก Cloud สี่สิบเจ็ด นั่นเอง
ใช่ครับคุณผู้ชมครับศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สามโทรมาแล้วกันนะวันนี้เรามีคำถามซึ่งคำถามของเราง่ายมากครับคุณผู้ชมครับอันหนึ่งสายอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณเจก
สวัสดี
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลเจกครับเจก
ฮัลโหลครับผมครับผมครับ
คุณเจกได้รับอ่างเปาเท่าไหร่วันนี้
โอ้ยังไม่ได้เลยฮะ
ยังไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
อ๋อเหรอสมหน้า
คุณเจกครับคุณเจกนี่คือชื่อเจกหรือว่า status เป็นเจกครับ
是
อ๋อชื่อเจกเลยครับ
剪取。
ชื่อเจก
ชื่อเจกเลยฮะ
ใช่ฮะ
OK。
เจกนี่คือเป็นภาษาจีนใช่ไหมเขาเรียกว่าน้าปะ
โอ้ อาเจกเออ
เป็นน้า
ใช่ใช่
ใช่
น้าเจกเป็น
ใช่
อันนั้นเจกอันนี้เจ๊งนะคะ
น้า ครับขอบคุณครับนะฮะ
พ่อแม่ตั้งให้ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ตั้งแต่เกิด
อะไรนะ
พ่อพ่อแม่ตั้งให้ตั้งแต่เกิดเลยครับ
เลย นั่นแหละค่ะรู้รู้เลยว่าจะมีหลานเร็ว
อ๋อตั้งแต่เกิดนะฮะ
ครับผม
นะคะ
อ่ะ
อ่ะคุณเจกค่ะคำถามของเราในวันนี้นะคะเราถามนะคะว่าดาราหรือว่าศิลปินไทยคนไหนนะคะที่ได้เซ็นสัญญาทำเพลงนะคะกับศิลปินระดับโลกข้อหนึ่งค่ะพลอยเชอร์มานข้อสองยาคุณยาย่าหญิงค่ะ
ข้อไหนครับ
อ่าน่าจะเป็นยาย่าหญิงครับ
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นยายาหญิงอ่ะ
อ๋อเพราะเขาเขาเต้นเก่งอะไรเก่งอยู่แล้วครับน่าน่าจะเป็นไปได้ฮะ
แต่คือไม่ได้ดูรายการเราใช่ไหมแต่ว่ารู้เขาเต้นเก่งอะเนาะ
ดูดูดู ใช่ฮะดูดูได้วยครับแล้วก็รู้ว่าเขาแบบแบบมีทักษะการเต้น
อ๋อดูดูด้วยนะเจกเนาะ
คุณเจก
ตก
อะไรอย่างเงี้ยด้วย
คุณเจกไม่ต้องตื่นเต้นคุณเจกไม่ต้องตื่นเต้นนะ
ตกตกลงเจกดูหรือว่าเจกจินตนาการครับ
<laughs> ดูดูครับดูดูตั้งแต่ต้นเลยครับ
ดูด้วยเนาะเจกเนาะ
ดูบ้างจินบ้างแล้วแต่
ใช่ฮะ
เออโอเคโอเคเอาเจกเจกมา
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะคุณเจกค่ะ
รับไปเลยนะครับผมเป็น voucher มูลค่าห้าร้อยบาทนะครับจาก Cloud สี่สิบเจ็ดครับไปรับประทานอาหารได้นะฮะที่นั่นราคาอาหารไม่แพงอาหารอร่อยมากด้วยบรรยากาศดีฝุดๆเลย
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะขอบคุณคุณเจกด้วยนะคะ
ครับเจกครับ
อ่า
bye ครับเจก bye
นะอ่ะก็ happy เขาเรียกว่าวันตรุษจีนด้วยนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็อั่งเปาที่ได้มาเนี่ยก็เก็บไว้ไม่จำเป็นถ้าแบบว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ถือว่าเก็บไว้ไปเรื่อยๆก็ยังดีนะ
อืม เราอยากรู้นะถ้าเกิดภาษาอังกฤษของตรุษจีนนี่เป็นอะไรอ่ะ
Chinese New Year
ใช่ไหม Chinese New Year ถูกไหมถ้าเราถ้าเราไม่ผิดเนาะ
ใช่
是
ใช่แล้วชื่อ
นะฮะ Happy Chinese New Year เฮ้
剪取。是
ชื่อ
剪取。
เจียนชื่อ
เจียนชื่อ
อะไรอะเจียนชื่อ
ชื่อเจียนชื่อ
สาว
แปลว่าอะไรอ่ะ
สาวสาวเอาอะไรมาเจียนชื่อเดี๋ยวมีสิงโตมันมีเจียนชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเซียนเจียยุ่ยซินในหัวชัย
เออ ใช่แล้วนะคะมีความสุขมากๆนะคะมั่งมีสีสุขนะคะเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีมานี้เลยขอให้เป็นม้าที่สดใสนะคะควบไปข้างหน้าเดินหน้าอย่างเดียวค่ะ
เป็นม้าทองแล้วกันนะ
ใช่แล้วนะคะ
ครับผมบวกม้าเงินด้วยอ่ะ
อ่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะลาไปก่อนแล้วกันค่ะมีความสุขมากๆค่ะ
อ่ะ สวัสดีสวัสดีสินะ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
บ๊ายบายแปลว่าอะไรไม่รู้อะเชี่ย